ปลาทู ปิ้งปลาทู สุกแล้ว ไม่เทเลย เทเลย เทสุกแล้ว เทยากอยู่ นี่ ก็เอาไว้ อันห้ามีแต่สนิม แต่บ่สนว่าปิ้งซื่อๆ โอ้ สนิมขึ้นเต็มเลย ดูล่ะ น้ำหม่องมือจับมือนี่นะ มันเป็นเหล็ก มันเป็นเดียด คันเหลียดมันเป็นสนิม ยังบ่ได้เต็มเลย บ่ได้ใช้โดนเลย ว่ามันเดือนหนึ่งเลย บ่ได้ย่างอิหยังเลย เหล็กปิ้งมันว่า จนเป็นสนิมมา <laughs> พอ เอาไปเก็บ สนิมขึ้นเต็มเลย ตายเสียลูก ตายแท้ๆ บักเพิงมา